สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับ อัปเดตไก่งามๆให้มึงครับ ไก่125ครับผม24 25 24ก็สูงๆครับ ร้อยงามๆร้อยกำลังเล่นครับ ไล่ตะกันอยู่นี่ละ บักตัวนี้ก็งามครับนี่ อันนี้ประมาณ4 เดือนครับ 3-4 เดือน อันนี้ล่ะ นี่ก็รุ่น ใหม่กำลังขึ้นมาอีกรุ่น4กำลังขึ้นมาอีกคนก็อีกรุ่น นั่นก็5 เดือนครับนี่ซุ่มนี่ นี่มีบักเขียวแดงมีบัก เยี่ยเข้า มีบัก แดงครับนี่รุ่นนี้ก็5 เดือนนี่ครับ3 ตัวนี่5 เดือน กำลังเป็นหนุ่มซุ่มนั่นก็4 เดือน อันนี้ก็บักแดงครับบักแดง2 โล 5ปั๊มมาแล้วครับนี่ ล่ำหนักๆครับ แม่นๆครับนี่2 โล 5ร้อยพอดี ร้อยกำลังงามๆต่อ ออกแล้ว ทางบ่ยาว อันนี้ก็บักแดงบักแดงนี่ก็ต่อออกแล้ว ต่อออกกำลังงามๆบักนี้อยู่มัน24บักเข้า บักเข้านี่ก็25ขาเข้า25ร้อยงามๆ แล้วก็มาบักษา บักษาบ่เข้านี่ก็25ร้อยงามๆเหมือนกัน ต่อออกกำลังงามๆ แล้วก็บักษาบักษาตัวนั้นก็ประมาณ25 24 25กัน ร้อยงามๆ เหลืออยู่5 ตัว เยี่ยไอ้สาเข้า ล้อมึงแล้วนี่ล้อมึงหน่อยหนึ่ง ลุงหนาแข้งหนาพวกนี้แข้งหนาดีหมดเหรอครับเนี่ย เหลือหาตัวนี่ นี่คอกนี่ถือว่า แข้งหน้าดี เพราะว่ามันได้ พอลูกบักจูล่งหมดแล้วครับเนี่ย ตัวนี้ลูกบักจูล่ง ส่งไป ทุกจังหวัดละโลดครับ ส่งไปก็เลย ส่งไปนราธิวาส ตากใบ ขอนแก่นร้อยเอ็ด สารคามชัยภูมิโคราช เชียงใหม่เชียงราย พะเยา ชลบุรี ปราจีน ปทุมนนท์ โอ้ส่งไปแถบทุกวางครับ มันจะร้อยงามๆครับ ที่ เล่นได้ก็มีอยู่5 โตนี่แหละครับเหลือ5 โตนี่แหละ5 โตแล้วก็เหลือคอกพวก5 เดือน4 เดือน3 เดือน2 เดือน ซุ้มนี้ก็3 เดือนซุ้ม ร้อยงามๆร้อยสูงๆเนี่ยยังบ่สูงหลายครับสูงกำลังหาคู่ง่ายๆนี่ล่ะ ซุ้มนี้หาคู่บ่ยากหรอกครับนี่ เพราะมันบ่สูงหลายมันบ่สูงคัก นี่รุ่นนี้ซ้ำนี่ก็สู้กันแล้วนี่ครับเนี่ย พวกนี้ก็เริ่มสู้เขาแล้วเนี่ย บักแดงหลังซุ่มเนี่ย นี่ก็บักเยี่ยดำนี่ เยี่ยดำตัวนี้งามมีเข้าพร้อม แต่ว่าบ่แบ่ง อันนี้บักเขียว เขียวตัวนี้ก็5 เดือนแล้วนี่ เริ่มไล่ตัวเมียแล้ว เริ่มไล่เขาแล้ว ของมันไปชลบุรีสองตัว ตอนนี้ก็สิใหญ่กว่ามันแล้วล่ะเหลือบักนี้ตัวเดียว เขาเหลือไว้ให้ตัวเดียว นี่ครับ ซุ้มนี้ก็กำลังเป็นขึ้นมา4 เดือนนี่ซุ้มนี้ ลูกนี่แม่ดำตัวเนี่ยลูกแม่ดำลำใหญ่ๆครับเนี่ย คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่แหละครับอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด Subscribe ให้ในเด้อครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับผม